เป็นหยัง อ่าสาวลาวถึงมักหนุ่มไทยเนาะถึงมักหนุ่มไทย ก็คือนุ่นก็จะให้เหตุผลสามเหตุผลของนุ่นเนาะ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้กะฝนตกคือเก่าเนาะบ่ได้ไปไสพี่น้องฝนตกหากะเอื้อนเดี๋ยวนี้ได้เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือมืดๆฝนสิตกอีกแล้วกะบ่ได้ไปไส เก็บไข่ไก่เนาะอยู่ใต้พุ่นนี่มามามา มาต้มแล้วพี่น้องไข่ไก่เนาะมาต้มเดี๋ยวนุ่นก็สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะหน่วยน้อยๆเนาะพี่น้องมื้อนี้นุ่นก็ มีเมนูพิเศษอีกแล้วพี่น้องนี่ สิมาตำมักแตงให้เนาะเป็นมักแตงสดๆใหม่ๆเนาะพี่น้อง กะเป็นของน้องเดือนเพิ่นเนาะเอามาต้อนแต่เช้านี่ก่อนสิอั่น ก่อนสิไปไฮ่เนาะพี่น้องเพราะว่าเราอันเฮ็ดไฮ่เด้น้องเดือนนี่ไปไฮ่น้ำมันแม่เฒ่าเกือบว่าทุกมื้อเนาะมื้อใดที่แบบว่าบ่มาเล่นกับอันไอ้นุ่นเพิ่นแล้วก็ได้ไปไฮ่พุ่นแหละพี่น้องเนาะ เมนูของเฮานี่จะอ่าจะ อ่าบ่พิเศษบ่ได้เพราะว่าย้อนหยังนี่มีปลาหมึกเนาะพี่น้อง ปลาหมึกนี่จะเป็นปลาหมึกแห้งเนาะอันนี้ก็ได้แบ่งอ่ามาจากเฮือนเนาะมาจากเฮือนคือ ปลาหมึกนี่จะเป็นปลาหมึกของพี่ชอบเพิ่นเนาะที่เพิ่นอ่า เป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่นฝากของกินมาให้พี่น้องฝากของกินมาให้ก็มีหลายแนวเนาะก็มีปลาหมึกแดมีปลาแห้งแดแล้วก็มีไส้อั่วแดแล้วก็ขนมเนาะเป็นขนมอัน ทาโร่เนาะพี่น้อง เพิ่นฝากมาให้นี่นุ่นก็ได้ไปอ่าตอนไปเอาเนี่ยนุ่นก็ได้ไปถ่ายคลิปให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะกลับมาแล้วก็สิลงคลิปก็มีปัญหาเนาะพี่น้องจังใดก็ขอโทษขออภัยเพิ่นหลายๆเนาะแบบ มันมีปัญหาแท้ๆพี่น้องนุ่นก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิบ่อยากบ่อยากลงเนาะนุ่นก็สุดอยากลงแต่ว่า มันมีปัญหานุ่นก็เลยได้ขอบอ้ายเพิ่นแล้วเนาะขอบพี่ชอบเพิ่นแล้วจักเพิ่นสิว่าจังใดนุ่นก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่านุ่นก็ได้ขอบอ้ายเพิ่นแล้วแล้วก็ของกินนี่ได้มานี่นุ่นก็ได้แบ่งพี่แบ่งน้องคน อ่าอ้อมข้างเฮือนแล้วก็ บวกน้องแก้วน้องเดือนอีกเนาะนุ่นก็ให้กินหมดพี่น้องนุ่นถือว่าได้ได้หับหมดของกินนี่นะเนาะถือว่าพี่ชอบเพิ่นก็ได้บุญไปเต็มๆเลยแหละก็หลายคนได้กินหั้นนะเนาะบ่แม่นว่าอ่าได้มาแล้วนุ่นก็สิกินคนเดียวอยู่อันเฮือนนั่นก็บ่เนาะอันนี้ก็แบ่งมาสวนก็น้อยนึงได้เพราะว่าอยู่สวนนี่ก็จะเป็นนุ่นกับน้องซ้ายเนาะอยู่ก็กินข้าวกินน้ำอยู่นี่เนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่นี่เลย บางบางมื้อที่แบบว่าตื่นมาเฮาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วแล้วก็เฮาไปเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วจึงอันมากินข้าวแล้วจึงกลับเฮือนไปเฮ็ดเวียกบ่แม่นว่ากลับเฮือนไปอยู่เฮือนเนาะไปอันไปนาช่วงนี้แบบ กำลังเฮ็ดนาหั้นนะพี่น้องแต่ว่ามื้อใดสิดำนาก็สิบอกอีกอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่าก็มีหลายคนคอมเมนต์ถามว่า น้องนุ่นดำนาแล้วบ่ยังเนาะพี่น้องบ่มีเขยไปไถนาอีหลีเนาะอันนี้นะ แบบ ได้ขอรถไถจากพี่น้องหั้นนะเฮาบ่มีรถไถเนาะก็บ่แม่นบ่แม่นว่าเซิงว่าจ้างมันหยังดอกเฮาก็ได้ใส่อันค่าน้ำมอกน้ำมันให้เพิ่นเพราะว่าอันเพิ่นสิไปไถนาเพิ่นก็เสียเวลาหลายมื้อเติบได้เพราะว่านาจุนุ่นหันเป็นนาคันใดนาค่อนข้างลำบากเนาะพี่น้องมีบางหินหลายไถแล้วมันแบบจะนี่เนาะมันสั่นลงลงลงมาแบบนี้นะพี่น้องคือพี่น้องเห็นหั่นแหละลงมามันก็ค่อนข้างลำบากแล้วน้องซ้ายนุ่นก็ยังบ่บ่เป็นเนาะไถนาในอายุอ่าอายุนี่ก็แก่แล้ว <laughs> ปกติเด็กน้อยซำนี่สร้างไถนาแล้วแต่ว่าบ่สร้างเนาะบ่สร้างก็บ่สร้างบังคับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนุ่นก็สิมาตำมักแตงของเฮาแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็สิลงมือใส่อันใส่บักเผ็ดก่อนบักเผ็ดนี่ก็เป็นบักเผ็ดอยู่สวนสดๆเลยเนาะพี่น้องนี่มันมีโตอันหน่วยแดงและหน่วยเขียวเนาะนี่เป็ดอยู่บนต้นนั้นที่เฮาปลูกต้นเดียวได้ได้พี่น้องนี่เนาะเดี๋ยวเราจะใส่แต่สีแดงนี่ก่อนสีเขียวนี่คันว่าบ่พอใส่แล้วก็จึงค่อยใส่เนาะคันว่าบักเผ็ดแดงนี่บ่พอใส่ห้าหน่วยได้บ่ตะกล้องห้าหน่วยโอเคเนาะแล้วก็นี่หัวกระเทียมของเฮาเนาะพี่น้องอยู่น้ำนกเนาะพี่น้องนอนน้ำนกแต่ละมื้อนี่ตื่นเช้ามานี่คันว่าเขาตื่นสายเนาะนกนี่ตื่นก่อนเด้มาห้องอยู่อยู่ในพุ่น <laughs> นี่ใส่เกลือเออนี่แม่นชูรสเนาะเป็นนัวของเราใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะเกลือใส่น้อยนึงเนาะเพราะเพราะว่าเพราะว่าเราบ่บ่มีน้ำปลามีอันกะกะปิน้อยนึงเนาะพี่น้องกะปิแบบน้อยเดียวซื่อๆมันหมดแล้วควันหน่อยนึงเนี่ยนะกะปิยังน้อยเดียวเนาะเดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องของเราก็คือมีหมักเผ็ดแล้วก็กระเทียมแล้วก็เกลือแป้งนัวเท่านั้นเนาะนี่น้ำตาลเนี่ยเนาะน้ำตาลลงไปน้ำตาลนี่ก็ห่อมาแต่เฮือนพุ่นแต่มื้อวานซื้อเนาะว่าบ่ค่อยได้กินอยู่พี่นะบ่ค่อยได้กินน้ำตาลนี่ตำแล้วได้หลักหลักๆอยู่พี่ก็คืออันคันว่ามีแต่เกลือแป้งนัวนี่คือก็ครบเครื่องแล้วพี่น้องเครื่องเคียงมาอย่างนี้มันเฮาปลูกปลอดสารพิษมาเนาะปลูกทิ่มตามนี่แหละอืมกะปิเนาะปิใส่ลงไปน้อยนึงน้อยเดียวซื้อเพราะว่าตำมักแตงเฮาใส่เค็มอ่าใส่ทุกอย่างเค็มเกินไปนี่มันบ่แซ่บมักถั่วเนาะพี่นี่บ่เหงาอยู่นำมันตัวสัตว์แมวหมาหมูหมาเป็ดไก่ <laughs> ก็ว่าอยู่นำทุกอย่างเลยอืมมักเล่นของเขาลงไปเนาะ ตำลงไปอีกเนาะ ปกติต้องตำมักถั่วก่อนนะใส่มักเลนลงไปแล้ว นี่ตอนนี้เราตำเครื่องของเราก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อยอู้จุดจ้าดหลายพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นก็จะมาฟักมักแตงของเราเนาะพี่น้อง อืม แตง ฟักแบบนี้เลยซะ ปกติก็บ่ปอกก็ได้แต่ว่าเขาว่าให้ปอกก็ปอกซะ กินน้ำกันต้องเอาใจหลายคน <laughs> เอาใจสองคน <laughs> นี่พี่น้องตอนนี้คือ อันปอกเปลือกนะ <laughs> ปอกเปลือกแล้วเป็นเทียมห้อยเดี๋ยวจะฟักแล้วก็ ซอยต่ำเนาะ เอามีดซอยแบบนี้เลย ไม่ได้เอามีดสองคอกสองคมมาอย่างเลย นอนสวนนี่การนอนคนเดียวเลยนี่ น้องซ้ายหามาแต่แต่เช้าเนาะเพราะว่าจิมาตัดหญ้า อ้อมสวนเนาะเพราะว่าหญ้าตึบแฮงตึบแฮงแล้วก็อีกอย่างเฮาเลี้ยงอัน โต เป็ดตกไก่เนาะเฮาก็ย่านงูย่านหยังมันเข้ามาแหละแล้วก็ได้มาตัดหญ้า ก็อยากมองๆนิดนึงเนาะนิดน้อยไปไห้หมดมื้อนี้ <laughs> คู่หูไปไห้หมดเนาะบ่มีผู้ใดมาเล่นน้ำแล้ว นี่พี่น้องตอนนี้นุ่นกับซอยหมักแตงแล้วเป็นเทียมห้อยเนาะเครื่องของเฮาก็แต่ ตำแล้วเป็นเทียมห้อยเนาะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้นุ่นจะไปปิ้งปลาหมึกก่อนเพราะว่าคันว่าเฮาตำเดี๋ยวนี้ปลาไว้แล้วก็มันก็สิโดนแล้วก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องไป ปิ้งปลาหมึกกันเลย นี่ไฟของเฮาก็พร้อมแล้วเนาะนี่กระนางก็ตั้งไปเนาะปิ้งปลาหมึกของเฮา บ่มีถ่านมีหยังเนาะดังไฟแบบ ฟืนเนาะฟืนอันเฮาไปโละตัดตามนี่แหละพี่น้อง มีกกไม้แบบว่ามันตายแล้วเขาก็ตัดมาเฮ็ดฟืนเนาะ นี่ ปิ้งหลายอยู่เด้อเดี๋ยว เพราะว่าจะกลับตำของเฮาเนาะ อันนี้กินปลาหมึกนี่เป็นครั้งที่สองเลยได้ที่นุ่นเคยกินปลาหมึกพี่น้อง อันตอนนั้นคือแบบนุ่น เฮ็ดซินดาสู่อันพี่น้องกินนะนะมี เอฟ ซี ฝั่งไทยพุ่นแหละ ฝาก ให้ซื้อเนาะมันก็เลย ซื้อพาพ่อพาแม่กินแต่ว่าตอนนั้นเป็นแนวดิบเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะสุกเนาะ จะสุกแล้วเพิ่นเฮ็ดแห้งแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็เลยเอามาปิ้งหน่อยนึงมื้อนั้นคันหมู่บ่บ่บอกก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าปิ้งได้เพราะว่า สิเฮ็ดแนวใดกิน <laughs> มันแห้งแบบสิตำก็บ่แม่นแล้วก็มาลองลองพากันเฮ็ดทอดเฮ็ดปิ้งก็น่าจะแซ่บอยู่แต่ว่าก็ยังบ่เฮ็ดเนาะแล้วก็หมู่ก็มาบอกว่าให้ปิ้งหน่อยนึงก็ได้นุ่นปิ้งหน่อยนึงมันก็แซ่บว่าซั่นมันสุกแล้วว่าจังนั้นเนาะก็เลยแบบ มาปิ้งพี่น้อง เดี๋ยวก็รอทานหน่อยนึงเนาะเราคันว่าปลาหมึกเฮาสุกแล้วเฮาจะไปตำส้มแล้วเฮาก็จะมากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องปลาหมึกของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะเอามาใส่ถ้วยของเรา น้ำลงไปเลย เนาะปลาหมึกสุกแล้วก็มาตำเนาะพี่น้อง อืมหมักแตงลงไปเลย น้ำยังไม่ได้ใส่ได้นี่สิบีบตำหลังก็ได้ ว้าหมักแตงเต็มครกเลยพี่น้องสองหน่วยซื่อๆเนาะ อืม โคเลโคเล โอ้ใส่หมักนาวก่อน เดี๋ยวบ่ทั่วเนาะ นี่ผักกับกับมีแต่ผักบงเนาะเก็บอยู่สวนนี่แหละ ถึงเนี่ย ว้าหมักนาวอ่ะหมักนาวธรรมชาติเกินเนาะแกนเต็มเลย นาวสีอยู่นี่ได้ เฮือนกว้างนี่ถือว่าหม้อของกินสุดๆเลยแต่ว่าบ่มีไผอยู่เนาะ จากไม่เท่าเสียคือว่าเลย ย้ายมาอยู่เทิงพี่ โดนก่อนจึงย้ายไปอยู่ลุมเนาะ นี่มาเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง อืม อืมโคเลโคเลกา แล้วทำนี่เนาะซิมมาเลยนะ ทูเลยแหละ แซ่บ ซิมแบบหลายๆซิมหรือว่ากิน อืม แซ่บ หอมหมักแตงขนาดเลย เนาะ แล้วแล้วได้พี่น้องเนี่ย นี่ต้องไปตักใส่จานลงไปเลยนี่พี่น้องนี่มีไข่เนาะแล้วก็ปลาหมึก แล้วก็ตำของเฮาเนาะโรยด้วยหมัก ถั่วอยู่เทิงเนาะพี่น้องผักกับกับมีแต่ หมักถั่วยาวกับอันผักบงเนาะพี่น้องนี่ เก็บอยู่สวนเนี่ยล้วนๆเลยเนาะ บ่มีอันใดที่แบบเอา ไปซื้อบ่เนาะ ไข่นี่ก็ยังเป็นไข่อันไก่ที่ไข่อยู่นี่เนาะแต่ว่าอันน่าจะไข่อยากดุนหน่อยนึงแล้วเพราะว่าเขาปอกนี่มันก็อยาก เลอะๆหน่อยนึงเนาะพี่น้อง นี่ ไข่กับมะกับเนาะกับอันตำของเรา มาเด้อพี่น้องกิน ตำน้ำกันพี่น้องโอ้คำซิมเลยเนี่ย ให้ใหญ่รส อืม สุดยอด แซ่บ ลองลองลองเอาปลาหมึกกลับเบิ่ง ว่าบ่เคยกิน อืม มันเข้ากันแฮงพี่น้อง อืม รสชาติเพิ่นได้นะ แล้วก็มีพี่น้องทาง บ้านพุ่นเนาะก็เป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยหลายคนเนาะที่คอมเมนต์มาว่า เป็นหยัง อ่าสาวลาวถึงมักหนุ่มไทยเนาะถึงมักหนุ่มไทย ก็คือนุ่นก็จะให้เหตุผลสามเหตุผลของนุ่นเนาะอันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของนุ่นเองเนาะก็บ่ได้เกี่ยวกับคนอื่นคนอื่นจะคิดแนวใดนุ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะนี่ก็เป็นความคิดส่วนตัวแท้ๆเนาะ หนึ่งก็คือหนุ่มไทยเพิ่นเนาะมีความจริงใจสูงจริงใจแนวใดพี่น้องตัวอย่างนี่เนาะ ตัวอย่างแต่ปลาหมึกที่เฮากินหรือว่าของกินที่เขาเจ้าฝากมาของกินของใช้เนาะก็มีหลายคนเนาะบางคนก็ให้คำปรึกษานุ่นก็มีเนาะของกินของใช้นี่เพิ่นก็เบิ่งผ่านเฮาเนี่ยผ่านทางวิดีโอซื่อๆพี่น้องเพิ่นก็ยังสามารถฝากของกินฝากของกิน support เป็นเงินเป็นคำเนาะแล้วก็เป็นคำปรึกษาเนาะก็มีเอื้อยผู้นึงอยู่เกาหลีเนาะที่เพิ่นให้คำปรึกษาแนวใดดีๆแนวใดบ่ดีเนาะเพิ่นก็ให้คำปรึกษา ที่นุ่นเว้ามานี่ก็บ่บ่แม่นเฉพาะแต่เป็นอ่าบ่าวบ่าวสาวหรือว่าเป็นเป็นแฟนกันเนาะก็จะเป็นอ้ายเป็นน้องเป็นหมู่เป็นคู่กันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องหลายคนแนวใดก็มีเนาะก็ฮักแพงกันไปพี่น้องแต่ส่วนหลายเขาเจ้าก็ฮักแพงนุ่นหลายได้นุ่นเว้าความจริงแบบ บ่ support แนวอื่นก็ support กันเบิ่งวิดีโอเนาะพี่น้องมันก็ดีใจเนาะเหตุผลที่สองก็คือเนาะ เพิ่นจะเป็นคนที่แบบ เป็นกันเองนะพี่น้องเป็นกันเองหลายพี่น้อง ก็คือยกตัวอย่างไอ้เอเพิ่นเนาะที่ เพิ่นมาลิ้นมาหยามนู่นน่ะนะพี่น้อง อันนั้นก็จะเจอกันอ่าครั้งแรกคือเจอกันอยู่สถานีรถไฟท่านก็แบบเห็นกันบ่ฮอดชั่วโมงพี่น้อง ครั้งที่สองคือเพิ่นมาหยามเลยมาหยามฮอดเฮือนเลยพี่น้อง เฮาพากินหยังก็กินเนาะพี่น้องพากินหยังก็กินพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะส่วนหลายนี่มันไปป่าเนาะเน้นไปป่าหลายกว่า นึงก็พาเอไปป่าไปเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเนาะคันแม่นคนอื่นก็น่าจะเฮ็ดบ่ได้พู้นเนาะ หนุ่มไทยมันใจสู้เพิ่นว่า <laughs> หนุ่มไทยใจสู้เนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกไปกับนุ่นเนาะแล้วก็ เป็นกันเองย้อนหยังกินข้าวกินน้ำนี่บ่ได้แบบว่า เอ่อข้อยอยากกินอันนี้ข้อยอยากกินอันนี้นะบ่ได้ว่าเรานุ่นแต่งมาหยังแบบอยู่เฮือนก็กินไปเบิดแล้วก็ อันบางมื้อก็ว่าเอ้ยน้องนุ่นอ้ายบ่อยากกินข้าวอยู่เฮือนเด้ออ้ายอยากไปกินข้าวนอกบ้านเด้อก็ชวนนุ่นไปกินข้าวนุ่นก็ไปไปกินข้าวเนาะบางมื้อก็กินข้าวอยู่เฮือนบางมื้อก็ ไปกินข้าวนอกบ้านไปโลเบิ่งบ้านจังนั้นน่ะง่ายๆสบายๆพี่น้องนุ่นยังว่าโอ้บ่นึกว่า หนุ่มไทยสิเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องบ่นึกบ่นึกแบบว่าสิเป็นแบบกันเองแท้ๆน่ะคือแบบเฮารู้จักกันเป็นอ่าเป็นอ้ายเป็นน้องกันหรือว่ารู้จักกันเป็น สี่ห้า ปีเป็นสิบปีแล้วนะที่แบบเออลาวมายามแล้วนุ่นก็ยังอึ้งอยู่เลยพี่น้องประทับใจหลายเนาะบ่ฮู้ว่าหนุ่มไทยทางพุ่นก็สิเป็นแบบนี้บ่เนาะพี่น้องกินแล้วเนาะพี่น้อง อืม ตำเองแซ่บเองนักเลงพอเขาว่านี่แหละ อืม ขนาดฟ้าลมแฮงมันยังมีอันแมงวัน เนาะพี่น้องเหตุผลที่สามก็คือ คนไทยนี่เป็นคนสุภาพเรียบร้อยเนาะอ่อมน้อมถ่อมตน เว้าเนี่ยว่าม่วนส่วนหัวขนาดเลยพี่น้องบางคนเนี่ยคอมเมนต์กับ คอมเมนต์แนวตลกกันนะเว้าเว้าส่วนหัวบางเทื่อนุ่นนุ่นอ่านไปนุ่นตอบไปก็ยิ้มไปได้ บ่แม่นว่าอืม ตอบไปแล้วก็ซีเรียสเนาะ ยิ้มไปเพราะว่า หลายคนนี่ก็เข้ามากวนนั่นแหละเข้ามากวนเข้ามาหยอกมาหัวกันนำกันพี่น้อง ถือว่าอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของนุ่นเนาะแต่ว่าบ่ฮู้คนอื่นจะเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง ถือว่านุ่นก็ฮักแพงคนไทยคือคนไทยฮักแพงนุ่นนั่นแหละ คือเขาเจ้าบ่ฮู้จักนุ่นก็ฝากของกินของคบของกินมาให้ หลายสิ่งหลายแนวเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งผ่านเฮา คือนุ่นว่าแหละเบิ่งผ่านทางวิดีโอเฮาก็บ่เคย อ่าเห็นหน้าเห็นตาแต่ว่าเฮาก็จะเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะเวลามาลาวก็อย่าลืม อ่าทักหานุ่นเนาะบางเทื่ออยากมาลิ้นมายามนุ่นอยู่บ้านเนาะก็มาได้เนาะบ่เป็นหยัง บ้านนุ่นก็จะเป็น ธรรมชาตินี่แหละพี่น้องถ้าผู้ใดมักธรรมชาติเนาะมักความ อ่าสงบเสงียบเนาะ ก็ที่นุ่นเว้ามานี่ก็บ่แม่นเฉพาะแต่ อ่าหนุ่มลาวหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มต่างประเทศหลายแนวเนาะแต่ว่ามื้อนี้นุ่นมาเว้าเฉพาะเพราะว่า มีอันหนุ่มไทยหลายคนคอมเมนต์มาถามเนาะคันบ่ตอบก็บ่แล้วเราก็ต้องตอบไปเทื่อละขั้นตอนไปเทื่อละคนไปเนาะ บางอันบางคอมเมนต์อันมันมันหลายเกินไปมันสะสมเนาะคันว่าเราบ่ออกมาตอบมันก็บ่แล้วเนาะพี่น้องเราต้องออกมาตอบแล้วก็ให้ความกระจ่างแจ้งหลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เนาะนุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าตากล้องของเราบ่ได้กินตำแน่นอนเนาะคันนุ่นบ่ปิดคลิปเนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับน้องสายตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปโอกาสหน้าเจอกันไหมบ๊ายบาย